สวัสดีค่ะ วันนี้ได้เยวันได้มาสังเกตการณ์นะคะ เนาะ ฝนตกอีกแล้วนะคะ แม่น้ำกกขึ้นนะคะ นี่ เมื่อวานนี้ขึ้นเยอะ นะคะ ตรงกลางเกาะนี้ท่วมหมดแต่ว่าลง แต่วันนี้ก็ฝนกำลังตกอีกนะคะ ทุกคนไม่รู้ว่า จะขึ้นอีกไหมเนาะ นี่ นี่น้ำลดนะคะ เมื่อวานน้ำขึ้นขนาดนี้ แต่วันนี้น้ำลดแต่เดี๋ยวนี้กำลังจะเพิ่มมาอีกแล้วเนาะ นี่ บ้านหลังเขียวๆที่เราเห็นตรงนี้นะคะ น้ำจะเซาะไหมนะคะ เพราะว่าน้ำได้เซาะเข้าข้างล่างแล้วนะคะเนาะ นี่
Can you help me?
ฝนตกอยู่นะคะ ตอนนี้เยวันถ่าย เยวันก็กลับบ้านไม่ ได้ทีนี้
I need more energy.
อยากจะมาดูว่าน้ำกกมันขึ้นไหมนะคะ อัปเดตวันนี้วันที่สองนะคะตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ
Can you help me?
นี่ทุกคน
I need more energy.
นะน้ำยังตีวง กว้างอยู่นะคะ
There's always a choice.
อืม
Can you help me? Can, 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 can you help me?
ฟังเสียงนะคะ เยวันก็อยู่ตรงใต้สะพานนะคะ
I need more energy.
ไม่เปียก เนาะ แต่ว่าจะกลับ
There's always a choice.
บ้านได้ไหมแค่นั้นแหละ
Can you help me? Can, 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 can you help me?
อืม น้ำก็ไหลแรงไหลเชี่ยวอยู่
I need more energy.
นะคะทุกคนเนี่ย เห็นไหม น้ำไหลเชี่ยวอยู่
There's always a choice. Can you help me?
ตรงนู้น
Can, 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 can you help me?
ฝนก็ ตกเยอะด้วย ไม่รู้ว่าเยวันจะกลับได้ไหมเนาะ
I need more energy. There's always a choice.
นี่นะคะ ฝนตกทางเหนือนะคะ ทุกคนที่อยู่
Can, can, can you help me?
ล่างๆ แม่น้ำกกนะคะ ก็ระวังตัวไว้ด้วยนะคะ
Need more energy.
แต่เราก็สงสารมากนะคะหาด
There's always a choice.
พัทยาสอง หาดนครเชียงรายนะคะ เนาะ จะโดนรอบสองไหมนะคะ นี่ ถ้าน้ำเชียงใหม่ ยังตกอยู่ก็ไม่แน่นะคะ ก็ไม่แน่นะคะ อืม อันนี้เห็นตาเขาบอกว่าถ้าน้ำท่วมตอหม้อนะคะ ข้างในจะไม่เหลือนะคะ ทาง ทาง อำเภอเมืองอ่ะจะไม่เหลือนะคะ เนาะ นี่ถ้าท่วมตอหม้อขึ้นมาทางอำเภอเมืองจะไม่เหลือนะคะ แล้วครั้งก่อนเนี่ย อันนี้คือรอยนะคะ รอยครั้งก่อนที่น้ำท่วมสาหัสสากันของ เชียงรายนะคะ เกิดวิกฤตอุบัติ อุทกภัยน้ำท่วมนะคะ นี่ เนาะ น้ำกำลังมาฝนก็กำลังตก เยวันก็ไปไม่ได้ก็ติดอยู่นี่นะคะ
You help
โอเคนะคะ สำหรับอัปเดตวันนี้นะคะ เยวันก็มาส่อง ให้ดูว่าแม่น้ำกกเป็นยังไงนะคะ ขอบคุณนะคะ ถ้าดูแล้วก็กดแชร์กดไลค์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ